สวัสดีครับสวัสดีครับวันนี้ผมพรานบ้านๆนะครับเราก็มาดูแลเด็กๆนะครับหลังจากที่วันนี้เราก็ว่างจากภารกิจนะครับพรานบ้านก็ได้ไปเล่นกีฬาแล้วก็กลับมาวันนี้ก็ มีโครงการนะครับจะทำหมันให้น้องๆนะครับก็สำหรับพี่ๆท่านใดนะครับอยากสนับสนุนในการทำหมันให้น้องๆนะครับรอบนี้เราก็จะทำหกตัวนะเราก็จะทำหกตัวนะครับน้องๆที่อยู่กับเราใช่ไหมน้องแจ๋ว
ครับ
นะก็น้องๆที่เราเอามาจากป่านะครับอันนี้นี่เห็นไหมที่ยืนอยู่นี้ก็คือน้องมะลินะครับที่เราเก็บมาจากป่านะที่เราไปเจอในป่าวันก่อนนะครับเราไปเจอในป่าก็สงสารน้องนะครับที่เราไปลาดตระเวนเนาะ
ครับไอ้
ใช่ไหมก็ไปด้วยกันนะครับโตแล้วเห็นไหม
โตแล้วครับ โตเป็นสาวแล้วครับ
นี่เลยอายุหกเดือนแล้วนะครับ น้องๆจะติดสัตว์แล้วนะครับเดี๋ยวเราจะทำไว้ก่อนนะทีแรกพรานบ้านก็คิดว่าจะทำหลังปีใหม่นะครับแต่ว่า เห็นน้องๆเหมือนเขาจะติดสัตว์นะครับตัวที่เราดูแลอยู่นะก็มี ตรงนี้ก็จะมีสี่ตัวนะครับที่เราดูแลอยู่ก็จะมี ขนุนมะลินะครับพยุงแล้วก็ปุกปุยนะครับ สี่ตัวที่เราจะทำนะครับเราจะทำหมันให้น้องๆก็ ก็เลยมาทำคลิปให้พี่ๆน้องๆเรานะครับได้รับดูรับชมว่าตัวไหนมั่งนะครับนี่ตัวใหญ่นะครับตัวใหญ่สมบูรณ์แล้วดู
อย่าเลียอย่าเลียอย่าเลียพี่
มีตัวใหญ่นะครับเราเลี้ยงแบบสมบูรณ์เลยนะให้อาหารทุกวันนะน้องแจ๋วเนาะเมื่อกี้เราก็ให้ไปแล้วนะครับกับน้องแจ๋วพรานบ้านก็
ครับ
ไม่ได้ลงคลิปนะครับให้น้องแจ๋วเป็นคนทำนะครับก็มีผู้ใหญ่ใจดีเนาะ
มีก้นเลย ครับ
สนับสนุนนะครับในการซื้อเป็นเครื่องในไก่นะครับให้เด็กๆนะเราก็หุงข้าวแล้วก็ หุงข้าวต้มเครื่องในไก่แล้วก็เอาให้เด็กๆกินเป็นที่เรียบร้อยนะครับวันนี้เดี๋ยวเราพาบ้านๆจะพามาดูนะครับว่าตัวไหนมั่งที่เราจะทำนะครับที่เราจะทำหมันให้นะครับอันนี้ตัวแรกนะครับนี่น้องมะลินะครับ <laughs> ที่เราเก็บมาจากป่านะเราก็ไปลาดตระเวนแล้วก็เจอเก็บมาสามตัวนะครับเอามาเลี้ยง ก็สมบูรณ์ทุกตัวนะครับสมบูรณ์แข็งแรงทุกตัวเห็นไหม ก็ เป็นสาวแล้วนะครับ อันนี้ไม่ใช่สาวบ่มแก๊สนะครับอันนี้เป็นสาวจริงๆ <laughs> อายุน่าจะประมาณเจ็ดเดือนแล้วนะครับขั้นต่ำเพราะว่า เราไปเอาตั้งแต่เดือนสิงหาเนาะ
ครับไอ้
เออตั้งแต่เดือนสิงหานะครับ ที่เราไปเก็บมานะครับ เอาน้องมาเลี้ยงนะก็ไปเห็นเจอในป่าเราก็สงสารนะครับเราไปเลี้ยงก็สมบูรณ์นะครับแข็งแรงอ้วนท้วนมาปุ๊กปุ้ยมานี่น้องๆก็อยู่กับเราตลอดนะครับไม่ได้ไปไหน
คุณปุ้ย คุณปุ้ยมานี่มา
เออ
มาเร็วมา
ก็นะครับเราก็จะทำประมาณหกตัวนะครับเดี๋ยวรอถ้างบประมาณครบนะครับหกตัวแล้วก็มันจะมีอีกตัวหนึ่งนะครับเนาะแม่ผักบุ้ง
คุณปุ้ยมา ครับ
นะครับแม่ผักบุ้งที่เป็น อวัยวะเพศเขาปลิ้นออกมานะครับ เหมือนว่ามันพลิกออกมานะครับปลิ้นออกมาเรา ก็จะให้คุณหมอมาดูด้วยนะครับมาดูแลรักษาให้นะให้คุณหมอมาดูถ้าเผื่อเหมือนเป็นเหมือน แม่ของ แม่ของบัวลอยบัวบานนะครับแม่รจนาก็เป็นเหมือนกันนะครับรอบที่แล้วก็ได้คุณหมอจากที่สุขิรินนะครับมารับตัวไปดูแลรักษาแต่ว่ารอบนี้เราติดต่อแล้วนะครับ ติดต่อคุณหมอแล้วนะครับคุณหมอ งานเยอะนะครับคุณหมองานเยอะไม่ว่างนะครับติดธุระไม่สามารถมารับได้นะครับเราก็เลยอยากขอการสนับสนุนจากพี่ๆนะครับผู้ใหญ่ใจดีนะครับในการที่จะทำหมันแล้วก็ เอาน้องไปรักษาด้วยนะครับเอาน้องพาน้องไปหาหมอนะครับ ก็มีหลายๆครั้งนะครับที่เราทำคลิปไปก็มีผู้ใหญ่ใจดีนะครับหลายๆท่านก็ สนับสนุนนะครับในการ ทำหมันและก็พาน้องๆไปหาหมอนะครับรอบก่อนแล้วก็พาน้องขนุนไปหาหมอนะครับเห็นไหม <laughs> นี่อยู่กับเรานอนสบายเลย
นี่นี่นอน
กินอิ่มนะครับนี่แหละครับตัวแรกนะน้องมะลิโตแล้วในระปุกปุย
นอนหงายท้องเลยครับ
ปุกปุยไปไหนอันนี้เจ้าหมอ ดูทุเรียนนี่มันยืนบังหน้าจอเลยมันยืนบังกล้องเลยนะครับ รักพวกเรามากๆนะครับเพราะว่าพวกเราให้อาหารน้องๆทุกวันนะครับไปไหนก็ไปด้วยเนาะเดี๋ยว
ครับ
อยู่ชอบตามนะครับชอบตามพวกเรา
ตรงกลางเลยตรงกลางเลย
อ่า ไปไหนก็ไปด้วยนะครับก็นี่นี่นะครับตัวที่เราจะทำหมันให้นะครับทำหมันให้น้องๆ ก็เราจะทำประมาณหกตัวนะครับที่เราดูแลอยู่เพราะว่าน้องๆเริ่มโตนะครับรอบก่อนที่ทำไปรอบก่อนคือน้องๆยังไม่โตนะครับ น้องๆของเรายังไม่โตทีนี้เราก็เลย ดูแลนะครับเลี้ยงดูแล นะไม่ว่าจะเป็นการให้ข้าว ให้ข้าวให้อาหารต่างๆนะครับแล้วก็ ยาถ่ายพยาธินะถ่ายพยาธิแล้วก็ยาไล่เห็บไล่หมัดด้วยนะครับใช่ไหม
ครับได้
เราก็ให้ทุกเดือนนะครับ ให้ทุกเดือนเดือนละครั้งนะครับยาถ่ายพยาธิของน้องๆ <laughs> แต่ว่าดูว่าเรา ถ่ายพยาธิแต่น้องๆคนยังไม่ได้ถ่ายนะครับเดี๋ยวก็จะถ่าย <laughs> วันก่อนก็ได้กิน กินเนื้อกันนะครับก็พาบ้าน ได้มีโอกาสนะครับก็ ซื้อมาให้เพื่อนๆเรา กินนะครับก็ซื้อซื้อกันเองนะครับพวกเราอยู่ด้วยกัน หลายๆท่านนะครับบางทีเรามีโอกาสได้ไปนะครับเราก็ได้ไปวันก่อนนะเราได้ไปถ่ายรูปนะครับก็เลย ได้มีโอกาสซื้อเนื้อมาให้น้องๆนะครับ ให้เพื่อนๆเราได้กินด้วยกันนะครับก็ได้ทั้งต้มเครื่องในด้วยนะครับและก็ให้น้องๆอีกที่หนึ่งนะครับน้องๆได้กิน ก็โอเคนะครับเดี๋ยววันนี้เดี๋ยวพานบ้านจะพาไปดูนะครับว่าตัวไหนที่เราจะทำมั่งเนาะน้องแจ๋ว
ครับ
อ่ามีตัวไหนมั่งนะ
นี่
ฝั่งนี้
น้องมะลิ
อ่า
ปุ้มปุ้ย
ปุ้ยนะครับ ขนุน
ขนุน
พยุง
พยุงสี่ตัวเนาะฝั่งของอ้ายเนาะ
นะครับอืมฝั่งนี้อ่า
สี่ตัวครับ
แล้วฝั่งนู้นก็เป็นแม่เจ้า ทัศนัย
ครับ
แล้วก็เจ้าลิลลี่นะครับลิลลี่ก็เป็นคู่เกิดคู่เกิดของทัศนัย
ของทัศนัยครับ ครับหก
อ่าก็เป็นหกตัวนะครับ
หกตัวพอดีครับ
อืมหกตัวนะครับ ก็ นะครับ ท่านใดนะครับที่อยากสนับสนับสนุนนะครับน้องๆ ที่เราจะทำหมันก็ add ไลน์มาในช่องของพรานบ้านๆก็ได้นะครับแล้วก็หรือว่า ช่องของน้องแจ๋วก็ได้นะครับเพราะเราอยู่ด้วยกันนะครับผม เราเดี๋ยวเราก็จะมาทำหมันให้น้องๆนะครับผมเดี๋ยวไปไปดูกันเลยเนาะไป
ไปครับ
ดูกันเลย
สบายเลย
นี่นะครับตัวแรกตัวแรก เห็นไหม <laughs> เออชอบมากๆนะครับตัวแรก
มานี่หน่อย
น้อง มะลิมะลินะครับเพราะเราเก็บมาช่วงเดือน สิงหานะครับเดือนสิงหาเก็บมาจากป่านะครับก็มีพี่ๆตั้งชื่อให้ว่าน้องมะลิครับผม นี่อันนี้ขนุนขนุนนะครับที่เรา เอาไป
กระดุย
นะครับรักษารอบก่อนที่ว่าน้องไม่สบายนะครับก็โตเต็มที่แล้ว ก็รุ่นเดียวกันนะครับกับน้องขนุนนี่เห็นไหมนี่ตัวผู้เริ่มมาติดนะ
เริ่มติดแล้ว
ผ่านบ้านๆกลัวน้องจะมีลูกนะครับเดี๋ยวจะทำไว้ก่อน เดี๋ยวกลัวน้องจะมีลูกนะครับเดี๋ยวเราก็จะทำหมันไว้ก่อน นี่ตัวที่สองนะครับผมนี่นะครับตัวที่สามน้องพยุงน้องพยุงอยู่ด้วยกัน
นี่ครับนี่น้องพยุงครับ
เออ เออน้องพยุงอันโน้นตัวที่สี่
ฮะ อันนี้น้อง
นะครับที่เราจะทำหมันให้
ปุ้ยปุ้ยครับ
ปุกปุยปุกปุย
ปุ้ยปุ้ยมานี่มา
นี่
ปุ้ยมานี่
เห็นไหมนะครับ
ปุ้ย
โตแล้วนะครับโตแล้วทำหมันได้ทีนี้ เดี๋ยวเราก็จะมาทำหมันนะครับให้น้องๆนี่นะครับตัวที่ห้าตัวที่ห้าน้องลิลลี่เป็นคู่เกิดนะครับคู่เกิดเจ้าทัศนัยเห็นไหม นี่เป็นตัวที่ห้านะครับผม น้องลิลลี่ เนี่ยนะครับอีกหนึ่งตัวเพราะว่ารอบที่แล้วเราทำหมันแล้วก็ เป็นแม่ของเจ้าทัศนัยนะครับน้องคลอดพอดี <laughs> เราทำหมันอันนี้ เจ้าสีนินนะครับที่อยู่กับเราเนี่ยนะครับนี่ตัวที่หก นะตัวที่หกที่เราจะทำหมัน
ตัวนี้ลูกดกเหมือนกัน
เอออันนี้ลูกดกรอบที่แล้วก็
ครับ
สามสี่ตัวนะครับก็มี
ครับ
สี่ตัวเนาะเขาไปเลี้ยง
ครับมีแต่สวยๆเลยนะ
อ่ามีแต่ตัวสวยๆนะครับเขาก็เอาไปเลี้ยงหมด นะก็เหลืออยู่กับหมูปังตัวหนึ่งนะครับอันนี้เดี๋ยวเราก็ จะทำหมันให้อีกตัวหนึ่งนะครับนี่เป็นตัวที่หกนะครับตัวที่หกที่เราจะทำหมันให้ นะโอเคแม่ชื่ออะไรนะนี่
ชื่ออ้วน
อ๋อไม่ตัวเมียนั่น
นี่แหละอ้วนครับ
มา
ผมผมผมเรียกแต่อ้วนครับ
เออนี่นะครับ โอเค ตัวที่หกครับผม นี่นะครับ แม่ผักบุ้งแม่ของเจ้าอ้วน ที่เราว่าไม่สบายนะครับ ตรงอวัยวะเพศเขา ปลิ้นออกมานะครับ แต่ว่าอันนี้มันกลับคืนนะครับ
กลับเข้าคืนด้วยนะ
อืมกลับเข้าคืน
ครับ
ก็ว่าจะให้คุณหมอมาดูนะครับว่าจะให้คุณหมอมาดูอีกครั้งหนึ่ง
มานี่มา
นะครับ ผ่านบ้านก็ว่าจะให้คุณหมอมาฉีดยาให้นะไม่รู้ว่ายังไงนะไม่รู้ว่าราคาเท่าไหร่นะครับ เราก็ยังไม่รู้เลย <laughs> ชอบมาดูกล้องนะครับ เราก็ให้อาหารเรียบร้อย แต่ว่าน้องก็ยังแข็งแรงนะครับ มันก่อนนะผ่านบ้านเห็นเนี่ย ปลิ้นเยอะเลยนะครับ นะก็อันนี้เราก็จะให้คุณหมอมาดูแลนะครับมา
จับมือจับมือหน่อยมา จับมือก่อน
มาดูอาการให้นะครับ
อืมจับมืออืม
แม่ผักบุ้งครับผม
จับมือหน่อย
นะครับ ผ่านบ้านๆก็พาไปดูน้องๆ ทั้งหกตัว นะครับ ที่เราจะ ทำหมันให้น้องๆนะครับ ก็จะมี พายุงนะครับ ขนุนมะลินะครับ ที่เราเอามาจากป่านะครับ ที่เราไปเจอในป่า ที่เราไปลาดตระเวนแล้วไปเจอน้องๆนะครับ เราก็เอามาเลี้ยงแล้วก็ดูแลนะครับเขาจะโต สงสัยน่าจะเป็นตัวเมียนะครับ เพราะว่า เป็นตัวเมียทั้งหมดเขาเลยเอามาทิ้งนะครับ ประมาณนี้เราไปเห็นเราไปเจอเราก็สงสารนะครับ น้องๆเราก็เอามาเลี้ยงมาดูแล นะครับ เลี้ยงจนโตนะเลี้ยงก็ประมาณห้าหกเดือนแล้วนะครับ น้องก็โตแล้วทีนี้เราก็เลย อยากจะทำหมันให้น้องๆนะครับ เพราะว่าน้องๆเดี๋ยวจะติดสัตว์นะครับ กลัวจะติดสัตว์ก่อนนะเห็นเพราะว่าเห็นไหมที่ผ่านบ้านถ่ายเมื่อกี้นะครับ มีตัวผู้เริ่มตามแล้ว กลัวนะครับ เราก็เลยจะทำหมันให้เร็วๆนะครับ ถ้ามีงบประมาณนะครับ มีงบประมาณพอเราก็จะทำเลยประมาณนี้เราก็จะทำเลยนะครับ ก็จะมีขนุนพยุงมะลิ นะครับ แล้วก็ปุกปุย แล้วก็ลิลลี่ แล้วก็แม่ ของลิลลี่นะครับ ทั้งหมดหกตัวนะที่ผ่านบ้านไปถ่ายคลิปให้ดู นะครับ มีหกตัวที่เราจะดูจะทำคลิป นะเราก็จะทำคลิป ที่ผ่านบ้านทำคลิปให้ดูนะครับ ก็มีหกตัวเราก็จะทำหมันทั้งหมดเลยนะแต่ว่า ก็ตัวหนึ่งก็ประมาณสิบห้าใบแดงนะครับ ที่เราทำทุกครั้งทำไมเราถึงทำกับคุณหมอนะครับ เพราะว่า ความสะดวกนะ
ครับ
ความสะดวกในการ เดินเดินทางนะครับ สะดวกในการเดินทางเพราะคุณหมอเขาจะเดินทางมาทำหมันให้พวกเราที่ ในฐานปฏิบัติการเลยนะครับ ไม่ยาก แต่ถ้าเราที่จะเอาน้องๆ ไปหาหมอมันก็ยากนะครับ การเดินทางไม่สะดวกยานพาหนะอะไรของเราก็ไม่มีนะครับ เพราะว่าบางทีเรามาอยู่ที่กองร้อยนะครับ อยู่เป็นเดือนก็ไม่เคยได้ เดินทางไป ตรงโน้นตรงนี้สักทีนะครับเรามีแต่ปฏิบัติภารกิจกันอยู่ในพื้นที่อย่างเดียวนะครับ ทั้งปฏิบัติภารกิจด้วยแล้วก็ดูแลน้องๆด้วยนะครับเราก็นี่ก็เลยเป็นเหตุผลที่เราให้คุณหมอมาทำตรงนี้ นะครับ ก็เลย ขอสนับสนุนจาก พี่ๆนะครับผู้ใหญ่ใจดีทุกๆท่านนะครับรอบนี้เราก็จะทำหกตัวนะครับทำหมันให้น้องๆใช่ไหม
ใช่ครับ
อ่าหกตัวนะครับเราก็ไปทำคลิปให้ดูแล้วนะครับว่ามีตัวไหนมั่งก็จะประมาณนี้นะครับก็ท่านใดที่อยากสนับสนุนนะครับก็ แอดไลน์มาในช่องของ
แจ๋วหวานเจี๊ยบ ครับ
<laughs> เจ๋วันเจี๊ยบนะครับแล้วก็พรานบ้านๆนะครับก็ add ไลน์มานะครับเพราะว่าการสนับสนุนนี่เราจะมาลงในช่อง YouTube เลยก็ไม่ได้นะครับ มันถือว่าเป็นข้อห้ามนะครับไม่ว่าจะเป็นที่อยู่หรือว่า นะครับที่อยู่ต่างๆก็ไม่ได้นะครับเราก็เลย ใช้เป็นไลน์ดีกว่านะ
ครับ
อ่ะในการสื่อสารโดยตรง นะครับ ก็ add ไลน์มาโดยตรงเลยนะครับในช่องของ พรานบ้านๆนะครับผมก็สำหรับวันนี้ ก็ขอบคุณนะครับขอบคุณล่วงหน้านะครับสำหรับผู้ใหญ่ใจดีที่ สนับสนุนพวกเรานะครับในการดูแลน้องๆนะครับไม่ว่าจะเป็น ข้าวเป็นอาหารหรือว่าการทำหมันต่างๆนะครับ ก็ขอบคุณมากๆนะครับสุดท้ายนี้ก็ นะครับ ให้ผู้ใหญ่ใจดีนะครับ ท่านใดที่ นะครับสนับสนุน นะครับให้มีแต่ความสุขความเจริญ นะครับให้บุญหนุนนำนะครับที่มาดูแลน้องๆไม่ว่าจะเป็นยารักษาโรคต่างๆนะครับอาหารหรือว่า อาหารกระป๋อง นะครับหัวอาหารต่างๆ ที่เราได้มาให้น้องๆนะครับก็ ขอขอบคุณมากๆนะครับสำหรับวันนี้นะครับ ผ่านบ้านแล้วก็แจกหวานเจี๊ยบนะครับเดี๋ยวขออนุญาตขอตัวนะครับไปทำภารกิจส่วนตัวก่อนนะครับก็ท่านใดอยากสนับสนุนนะครับก็ add ไลน์มาได้นะครับ ทางช่องของแจ๋วหวานเจี๊ยบแล้วก็พรานบ้านๆได้นะครับผมสำหรับวันนี้เดี๋ยวเราขออนุญาตนะ
ครับไอ้
เดี๋ยวขอตัวก่อนนะทั้งให้อาหาร ให้อาหารเสร็จเราก็มาทำคลิปที่จะทำหมันนะครับว่าตัวไหนตัวไหนมั่งวันนี้นะครับเดี๋ยววันนี้ขออนุญาตขอตัวก่อนนะครับเดี๋ยวไปทำภารกิจส่วนตัวเดี๋ยวเราก็รอรับภารกิจต่อนะครับผมสำหรับวันนี้ ขอให้มีความสุขทุกๆท่านนะครับมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับผมสำหรับวันนี้ ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ